ครับเพื่อนๆมาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆสำหรับ หมู หมูน้อยเรา ก็มาสองเที่ยวเพื่อนๆเที่ยวแรกก็จะสามร้อยตัว ส่วนเที่ยวที่สองก็อีกสี่ร้อยตัวก็ครบจำนวนเจ็ดร้อยตัวเพื่อนๆแต่ว่าเราก็มีเคลมมีคัด ขอเปลี่ยน เดี๋ยวรายละเอียดเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆภาพรวม หลังจากเพิ่งคัดไซส์เสร็จไป เมื่อสักครู่นี้ นะครับก็ทาง ทีมงานของ บริษัทแล้วก็ทีมคุณหมอ ก็มาช่วย เราคัดไซส์เนาะแล้วก็นับจำนวน นะครับเพื่อนๆก็สรุปยอดรวมก็อยู่ที่เจ็ดร้อยตัวนะครับแต่ว่าเราจะมีขอ ขอเปลี่ยนขอเคลม หมูอีกยี่สิบห้าตัวนะครับ ก็ อาจจะเป็นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับ ผอมหรือว่า ขาเสีย ทำนองนั้นนะครับเพื่อนๆที่เราขอเปลี่ยน เนาะ ส่วน มันจะอยู่คอกซ้ายคอกท้ายสุดนู่นยี่สิบห้าตัว ตามยอดที่เราแยกเอาไว้เดี๋ยวเขาก็จะเอามาเปลี่ยนให้เรา นะครับ หมูที่เข้ามาใหม่ก็จะแปลกกลิ่นแปลก ที่เขาก็จะมีการกัดกัน นะครับ ส่วน หลังจากที่คุณหมอมา เช็ครับจำนวนแล้วก็ มา ไล่ จดรายละเอียดหมูเค็มที่เราขอเปลี่ยน แล้วก็เขาก็บอกว่าพี่ก็เอา แป้งฝุ่นมาโรยเพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆเขากัดกัน เนาะ แล้วก็ให้ แนะนำว่าให้เบาพัดลมเพราะตอน คัดไซส์อ่ะผมก็เปิด ไว้เต็มที่เลยพัดลม แต่ว่าเปิดไว้แค่ห้าตัว เพราะว่าตอน พนักงานเขามาช่วยคัดไซส์ก็ต้องยก ยกข้ามคอกเนาะก็อาจจะเขาจะร้อนกันผมก็เลยเปิดไว้เต็มที่เลย ห้าตัวแต่เปิดแค่ห้าตัว คุณหมอก็เดี๋ยวพี่เบาพัดลม เข้าระบบออโต้ด้วย แล้วก็ รวมไปถึง โรยฝุ่นแป้งแล้วก็ใส่อาหารด้วยเลย ตอนนี้ผมก็เตรียมใส่ไปแล้วสี่ถังเนาะก็เลย เอาภาพ โดยรวมมาให้เพื่อนๆดูด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆไปดูถึงการ เขย่า ลิ้นสวิงของ ถังอาหารเราอะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนที่เราล้างใช่ป่ะเราล้างเราจะปรับ ตัวนี้ เนี่ยเพื่อนๆขึ้นไปให้กว้างๆเพื่อ ล้างจะได้ตรงนี้มันจะมี ตรงลิ้นสวิงไง มันจะ ถ้าเราปรับให้มัน กว้างๆหน่อยอะเพื่อนๆ เพราะว่าหมูเด็กเราเขาจะยังไม่ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีอาหารให้กินใช่ป่ะ คือให้เขามาโดนแค่หน่อยเดียว ก็อาหารก็ไหลลงมาแล้ว ใช่ไหมเพื่อน เราก็จะ เนี่ยน้ำหยดเราก็จะปรับน้ำหยดไว้ด้วยเลยเพื่อนๆเพื่อให้สะดวกในการกินของเด็กๆเราเนาะ ตอนแรกที่ อันนี้คือ มื้อแรกเลยหลังจากที่เข้ามาเนาะ ก็เฉลี่ยใส่ไปก่อน รวมถึง น้ำหยดนี่ผมก็จะผสม พวกวิตามินไปด้วยเลยนะเพื่อนๆตามที่คุณหมอแนะนำ ใส่ไปในน้ำหยดเราเลย ทั้งหมดทุกถังเลย นะครับ ยอดรวมผมก็ให้เขาใส่ คอกละห้าสิบตัวเพื่อนๆ แล้วตอนนี้ก็ยังจะเหลือคอกว่างเอาไว้อีกหนึ่งอีกหนึ่งคอกนะครับเพื่อ เอาไว้ใส่หมูมีปัญหาแล้วก็คอกเล็ก ฝั่งซ้ายจะเป็น จะให้เหลือเอาไว้ด้วยคอกเล็กฝั่งซ้ายก็จะเอาไว้ใส่หมูป่วย นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมที่ หลังจากที่รับ รับเด็กๆเข้ามานะครับ เพิ่ง เสร็จไปเมื่อสักครู่นี้เอง เนาะ ชุดนี้ก็จะมาตั้งแต่ แปดโมงเพื่อนๆมาเช้ากว่าสี่เจ็ดหน่อยหนึ่ง ผมมาถึงพบรถเข้ามาเทียบแล้วอะ เข้ามาเทียบหน้า ฟาร์มเราแล้วอ่ะเพื่อนๆผมตอนแรกผมคิดว่าผมจะมาแปดโมงแล้วก็มาเปิดพัดลมไว้รอ แต่ว่ารถหมูมาก่อนเราเลย นะครับ เขาก็เลยมาช่วยเราลงกัน มีพนักงานมาช่วยหน่อยเพราะว่าช่วงนั้น อาจจะ พนักงานของคุณหมออาจจะยังไม่ได้รับงานเนาะ ก็เหลือแต่รับหมูเข้าแล้วก็ไปทำวัคซีนให้ สี่เจ็ด เลยพร้อมกัน เนาะในวันนี้ ทั้งฝั่ง สี่เจ็ด ก็เรียบร้อยครับวัคซีนก็ทำเสร็จไปแล้วเพราะว่าทำเข็มเดียวเนาะ ก็อุ้มฉีดอุ้มฉีดตามแต่ละตัวเข็มเดียวนะเพื่อนๆตอนนี้ก็เขาก็จะนอนสุ่มกันหน่อยเพราะว่า พัดลมผมยังไม่ได้เบาเดี๋ยวจะ ใส่อาหารเสร็จ เนาะใส่อาหารเสร็จแล้วก็ จะไปเบาพัดลม แล้วก็ โรยแป้งฝุ่นเพื่อไม่ให้เด็กๆเราไปกัดกันนะครับปรับสภาพกลิ่น ให้เด็กๆเรา เนาะ เดี๋ยวผมก็จะใส่อาหารสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงโรยฝุ่นแป้งเดี๋ยวผมจะ นำเสนอให้เพื่อนๆดูอีกทีเนาะ เนี่ยครับเพื่อนๆภาพที่ ช่วงหว่าน แป้งฝุ่นอ่ะเพื่อ ปรับกลิ่นให้กับ เด็กๆเราเนาะ หลังจากที่ คัดไซส์แล้วก็ นับจำนวนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาตรงท้ายๆฟาร์มแล้วเพื่อนๆ ผมก็ เพิ่งได้เอาภาพ การ หว่านหว่าน แป้งฝุ่นเนี่ยให้เพื่อนๆดูเนาะเพราะว่าตอนต้นๆโน้นผมก็ ทางต้นๆฟาร์มผมก็หว่านมาหมดแล้ว ก็ไม่สะดวกเนาะ ก็เลยเอาภาพตอนท้ายนี่ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะก็ใส่รถเข็นเลยเพื่อนๆก็หนักอยู่เหมือนกับปูนถุงนั่นแหละ ก็ หว่านไปเลยเพื่อนๆกลับมาแล้วก็ หว่าน หว่านไปเลยเพื่อนๆให้ เต็มพื้นที่นี่แหละโดนหมูบ้างไม่โดนหมูบ้างเนาะ ก็กำขึ้นมาแล้วก็ หว่านไปเลย นะครับ ให้ทั่ว เนาะ เออ โยนไปทั่ว แต่ตอนนี้พัดลมสปีดน่าจะ ขึ้นไปเยอะแล้วตอนต้นผมไม่ได้เปิด แรงขนาดนี้เพราะว่าตอนที่ผมจะหว่าน เอ่อแป้งฝุ่นเนี่ย ปรับสภาพกินอ่ะของหมูเราอ่ะผมไปเบาแล้วนั่นน่ะ ผมไป ปรับออโต้แล้ว ตอนนี้ อาจจะขึ้นไปเกือบเกือบห้าสิบเฮิร์ตซ์แล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าผมไม่อยากให้ฝุ่นอะ แป้งฝุ่นอะโดนดูดออกไปมากอยากให้ตกไปอยู่ตามพื้นมากกว่าผมก็เลยไปเบาเอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว หว่านให้จบเดี๋ยวไปปรับ ให้เหลือ ต่ำสุดที่ยี่สิบเฮิร์ตซ์ให้เท่ากับฝั่งสี่สิบเจ็ดดีกว่านะครับ นี่ผมหว่านมาตลอดแนวแล้วเพื่อนๆตลอดฟาร์มแล้ว มาจนถึงตรงท้ายแล้วเพื่อนๆแต่ว่ามี เรื่องพัดลมที่จะต้องไปปรับ นะครับเพราะว่าตอนนี้ วิ่งไปเต็มที่เลยน่าจะจะสัมผัสกับ เอ่ออุณหภูมิภายในอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปดูหน้าตู้ก่อนดีกว่า เพราะว่าผมไม่ได้ ปรับอุณหภูมิภายในลงมา ตอน ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ สามสิบ เดี๋ยวดูก่อนดีกว่านะครับ นี่ไงเพื่อนๆวิ่งไปถึงห้าสิบเฮิร์ตซ์อ่ะ เดี๋ยวเราตั้งกันใหม่ดีกว่า เนาะเพราะว่าตอนนี้หมูเราเพิ่งเข้าใช่ป่ะ มันก็จะอยู่ที่ เนี่ยเพื่อนๆ สามสิบสอง เนาะ หนึ่งถึงสิบสี่วัน ก็เขาจะให้อยู่ที่สามสิบสองถึงสามสิบสี่ นะครับ ตามมาตรฐานที่คุณหมอให้มาเนาะอันนี้คือ เอ่อมาตรฐานของ ฟาร์มเราอะในส่วนของ อายุหมูอุณหภูมิแล้วก็ความเร็วพัดลมอะ อันนี้คือตารางที่เขาให้มาเนาะเดี๋ยวเราจะปรับปรับกันใหม่ นะครับ ล็อกศูนย์ศูนย์ไปเลยเพื่อนๆก็พอขึ้นศูนย์ศูนย์ก็กด enter หนึ่งที แล้วปรับไปที่ พาราเนาะก็กด enter พาราแล้วกด enter หนึ่งที แล้วก็ปรับขึ้นไปที่ ยี่สิบ นะครับ ปรับไปยี่สิบ แล้วกด enter ยี่สิบแล้วกด enter สองครั้ง นะครับ แล้วก็ไป สองพันเจ็ด เพื่อนๆ สองพันเจ็ด แล้วกด enter สองครั้ง นะครับแล้วก็ปรับไปจุดต่ำสุดที่เราจะ ให้พัดลมวิ่งอ่ะเพื่อนๆตอนนี้มันไปถึงห้าสิบใช่ป่ะเราเอาแค่ ตอนหมูเข้าอ่ะเราให้เป็น สิบห้านะ ยี่สิบ ให้เป็นยี่สิบแล้วกด enter หนึ่งครั้ง เนาะแล้วกด อี เอ็กซ์ สามครั้งเพื่อนๆหนึ่ง สอง สามแล้วกดล็อก เดี๋ยว ระบบก็จะรันนะครับ พอรันเสร็จแล้วพัดลมก็เริ่มเดินเดี๋ยวไปดูหน้าพัดลมก่อน เริ่มขยับเขยื้อนและพัดลมเรา นะครับ ใบพัดเริ่มทำงานแล้ว นะครับ เราให้อยู่ที่ ยี่สิบเฮิร์ตซ์เท่ากับฝั่ง สี่สิบเจ็ดเลยเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้เรื่อง ความเร็วพัดลมภายในเราก็ตั้งกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว มาตั้งจุดต่ำสุดดีกว่าเพราะว่า ตอนนี้เขาให้ที่ สามสิบ สามสิบสองใช่ไหมเพื่อนๆเราก็ตอนนี้อุณหภูมิภายในอยู่ที่เท่าไหร่ยี่สิบห้าเนาะ เดี๋ยว ผมตั้งสักครู่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเอาตามมาตรฐานที่เขาให้ไว้เนาะ ตั้งให้มันอยู่ที่ สามสิบสองถึง พัดลมจะสปีด เนาะให้อุณหภูมิภายใน ไม่ ไม่เกิน ถ้าเกินสามสิบสองก็พัดลมจะวิ่งเต็มที่เนาะตอนนี้ก็ให้วิ่งยี่สิบเฮิร์ตซ์ไปก่อนตาม มาตรฐานที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยว ในส่วนอื่นก็จะเหลือ เรื่องพัดลมก็เรียบร้อยในส่วนอื่นก็จะเหลือเดี๋ยวผมไป ใส่ วิตามินเพื่อนๆวิตามินที่ผสมเอาไว้ในถัง ใส่ ในถังน้ำหยดเพื่อให้หมูเรากินก็ ถือว่าเสร็จภารกิจ ในช่วงเช้านี้เนาะ ตอนนี้ก็เที่ยง จะบ่ายโมงแล้วเพื่อนๆหลังจากที่เคลียร์ รับหมูนับหมูแล้วก็ ปรับเรื่อง อุณหภูมิ ดูเรื่อง หว่านแป้งที่คุณหมอให้มาเรื่องปรับสภาพ กลิ่นของเด็กๆเรา ภายในฟาร์มอะเนาะ ก็ใส่อาหารแล้วก็ หว่านแป้งเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ขอจบวิดีโอที่เกี่ยวกับ การรับหมูรุ่นใหม่ในฝั่ง สี่สิบแปดอะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อเรื่องราวของการเลี้ยงดูหรือว่าการรักษาพยาบาลเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆก็ สามารถที่จะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับ เพื่อนๆเราถึงข้อมูลที่ เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเรา ในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ